ร้านหมูแผ่นนะครับร้านหมูแผ่น แคบหมู ก็มีหลายราคานะครับ50 บาท100นะครับ แล้วแต่ตามไซส์นะครับแล้วก็จ้อปูนะครับจ้อปู ถัดมาจะเป็นยำลูกชิ้นนะครับ ขีดละ20 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็น ร้านเค้กหน้านิ่มสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ถัดมาจะเป็นเค้ก ไข่ญี่ปุ่นนะครับ10 บาทเองนะครับนี่ น่ากินนะครับนิ่มๆ นิ่มๆเลยนะครับหอมขุย ต่อมาเป็นร้าน สายไหมนะครับ โรตีสายไหมนะครับ สุดท้ายแถวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำส้ม KN นะครับ น้ำส้ม KN นะครับ
แว่บ่กันมากมาคำกับมาแว่บ้าน
ร้านนี้กำลังขายดีเลยครับต้มโค้งปลาช่อนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น ขนมสาลี่นะครับสุพรรณนะครับมาจากสุพรรณเลยนะครับ นี่ทำกันใหม่ๆเลยนะครับทุกวันนะครับ อันนี้เป็นร้านใหม่นะครับร้านขาหมูนะครับ โอ้โหขาหมู ขาเป็นขานะครับ นี่ราคานะครับขาหน้า150ถึง170นะครับขาหลัง350ถึง360คากิขาละ50คากิตามขา100นะครับ ขาหน้าคากิ ช่ำๆนะครับ ถัดมานี่จะเป็น เต้าหู้ทอดโพธารามนะครับ เลฟฟี่มีเฮง ร้านส้มโอนะครับแล้วก็ โคกวุ้นนะครับ ร้านน้ำนะครับร้านน้ำเปล่าแล้วก็ น้ำอ้อย น้ำมะพร้าวนะครับ เจ๊กฮวยวุ้นมะพร้าวนะครับก็จะอยู่ ติดกับที่นั่งด้านบนเลยนะครับที่ เป็นโซน เก้าอี้นั่งที่กินข้าวนะครับ จะย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนะครับร้านน้ำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวทรงเครื่องนะครับ ชิ้นละ10 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นผัดไทย นะครับ ร้านกุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายมาม่านี่
ค่ะถูกได้ค่ะ เผือกหน่อไม้มันแก้วนะคะ
อันนี้มากี่ลูกครับ600ถัดมาจะเป็น ไส้กรอกอีสานไม้ละ10 บาท เป็นชุดนะครับอันนี้ชุดละ50มีผัก ขนมไข่กรอบ ครีมฮอน ร้านขนมเค้กนายเบนซ์นะครับ ก็จะมี ขนมปังนะครับเป็นไส้แบบนี้นะครับอันละ10 บาทนะครับ
ใครถึงกันก็เอาคนนั้นได้เลือกดูก่อนได้นะคะ
ร้านสเต็กนะครับร้านสเต็กไม้ละ5 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ สวัสดีครับ ร้านลูกชุบ ร้านหมี่กรอบ ปลาทูนะครับ วาฟเฟิล กำลังทำนะครับแล้วก็ขนมตาลนะครับ ไส้อั่วเชียงใหม่นะครับ ขนมหวาน หมูย่างผู้ใหญ่วันนะครับ ห่อหมก20 บาท ลูกชิ้นเป็นเอก ขนมถ้วยในอ้น ไข่ไก่ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทอดมัน แหนม ลอดช่อง
ขอบคุณครับ
หมูกรอบ คากิ ข้าวหลาม ไก่ย่างกอและ แล้วก็ปลาทอดขมิ้นนะครับ กุ้งเผากุ้งนึ่ง ปอเปี๊ยะสดขาหมูนะครับ
ครับพี่
เกี๊ยวเด้ง
เดินไปที่เจ้าเดิมเจ้าประจำครับขายที่เจอได้ครับ
ชิ้นละ10 บาท กล้วยทอด
ทอดมันทอด
ร้านลูกชิ้นหมู
ที่หมูในอ่างครับ
หมู
ลูกที่ทำเองนะครับ
ทำเองหมูแท้นะครับ
ที่ทำเองนะครับ ที่หมูบางบัวทอง ที่ในอ่าง
คอหมูย่างสวัสดีครับ
ขอบคุณย่างค่ะ
ร้อนเลยครับ
250 บาทค่ะ